นะครับมาดูคุณตูนบอดี้สแลมดีกว่าเห็นว่าตอนนี้เนี่ยล่าสุดก็ไปแข่งไตรกีฬา
ฟิตจัด
ใช่คือตอนแรกเมื่อก่อนเห็นเขาก็เล่นปิงปองมีการวิ่งใช่ไหม
ใช
วิ่งนู่นวิ่งนี่อะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ก็พัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งมาการแข่งขันไตรกีฬาซึ่งก็มีจักรยานมีว่ายน้ำแล้วก็วิ่งด้วยนะครับครั้งนี้เนี่ยเห็นว่าแฟนสาวอย่างคุณก้อยรัชวินเนี่ยไปให้กำลังใจติดขอบสนามเลยครับ
่
ก็เป็นขาร็อกนะครับที่รักกีฬาเอามากๆครับที่ล่าสุดวันนี้ครับตูนบอดี้สแลมก็ได้ลงแข่งขันไตรกีฬาประเภทเดี่ยวเป็นครั้งแรกครับซึ่งก็สามารถทำเวลาได้อย่างสวยงามคือ2ชั่วโมง53นาทีครับกับการแข่งขันว่ายน้ำ 1.5 กิโลเมตรปั่นจักรยาน 40 กิโลเมตรครับแล้วก็วิ่งอีก 10 กิโลเมตรครับโดยก็มีหวานใจนะครับสาวก้อยรัชวินก็ตามไปให้กำลังใจถึงขอบสนามเลย
โดยเจ้าตัวค่ะเผยความรู้สึกนะคะหลังแข่งว่าไตรกีฬาเดี่ยวครั้งแรกในชีวิตว่ายน้ำ 1.5 กิโลเมตร ปั่นจักรยาน 40 กิโลเมตร และจบด้วยการวิ่งอีก 10 กิโลเมตร คำนวณเวลาจากการฝึกซ้อมที่ผ่านมาแล้วตั้งใจว่าครั้งนี้จะทำให้ได้ต่ำกว่า 3 ชั่วโมง พอจบจริงๆแล้วผลที่ได้ออกมาก็คือ 2 ชั่วโมง 53 นาที มันดีกว่าที่คิดอีกนะเนี่ย มันรู้สึกสนุกแล้วก็มีความสุขมากอย่างประหลาดครับ
คือตอนนี้เนี่ยดาราหันมาออกกำลังกายกันเยอะนะ
ซึ่งดีมากเลยนะ เพราะคนจะได้บอกว่าอยากทำตามอย่างนี้
ใช่ พี่นาวินต้าอย่างนี้
ฟิตมากเลยโอ้โห คนนั้นก็ซุปเปอร์โคตรคนเหล็กอีกคนนึงนะ
นะครับ <laughs> ฟิตมากจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ออกกำลังกายกันเยอะๆแล้วกันร่างกายจะได้แข็งแรง
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
นะครับ